พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงครับจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำเลยครับ
ปั่นโป
The Emerald Coffee Shop ครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่โรงแรม The Emerald นะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่นานาชาติในราคาพิเศษจากปกติ 1,700 บาทลดเหลือเพียง 1,299 บาทตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม
เติมเต็มมื้อดินเนอร์ให้พิเศษไปกับบุฟเฟ่นานาชาติโรงแรม The Emerald ถนนรัชดาภิเษกกับห้องอาหาร The Emerald Coffee Shop ที่จัดเสิร์ฟความฟินมาครบทั้งเอเชีย ยุโรป และอาหารไทย มาเริ่มต้นความอร่อยกันที่แก๊งซีฟู้ดครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรม ปูม้า หอยหวาน กุ้งแม่น้ำเผา หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ เจอกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดรสแซ่บและที่ขาดไม่ได้เลย กับข้าวต้มกุ้ยที่มีข้าวและเครื่องเคียงมาให้เลือกแบบตาแตก ขาหมูสูตร The Emerald ถ้ามาแล้วไม่ทานถือว่ามาไม่ถึงข้าวต้มปลากระพง ซุปเห็ดทัฟเฟิลและซูชิพรีเมียมแบบไม่อั้น เมนูโฟกรา เนื้อวากิวปลาไหลญี่ปุ่น เทมปุระ เทปันยากิ แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี นอกจากนี้ครับ ยังมีเมนูลับกับมุม Carving Station 7 วัน 7 เมนูครับ วันจันทร์ฟินไปกับสเต็กเนื้อออสเตรเลีย ข้าวเกรียบปากหม้อ อังคารซี่โครงแกะกับซอสเครื่องเทศกะหล่อจี้ที่หาทานได้ยาก วันพุธปลาหิมะ ซอสครีมมิโซะขนมครกชาววัง วันพฤหัสกุ้งกุลา ซอสกระเทียมดำ กล้วย เผือกและมันทอด วันศุกร์สเต็กแซลมอน ซอสเม็กซิกันซาลซ่า และกาหล่อจี้ วันเสาร์สเต็กเนื้อออสเตรเลีย ขนมครกชาววัง วันอาทิตย์ขาแฮมอบน้ำผึ้ง ซอสแอปเปิ้ล กล้วย เผือก และมันทอดครับ และพิเศษสุดๆ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะฟินไปกับเมนูโอโทโร่ซาชิมิที่ทานได้แบบไม่อั้น ปิดท้ายด้วยเมนูของหวานและเครื่องดื่ม เลือกได้ตามความชอบเลยจ้า อิ่มอร่อยไปกับบุฟเฟ่นานาชาติได้ทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครบจบที่ 1,700 บาทเท่านั้น
อย่าลืมนะครับไปอุดหนุนด่วนๆเลยนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่นานาชาติลดพิเศษเหลือเพียง 1,299 บาทเท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย